พี่ลงมารับลูกหนูก่อนไม่ได้หรอ ช่วยลูกหนูก่อนไม่ได้หรอ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ลงมาเอา
ทำไมต้องบอกรอ8
ก่อน
โมงทั้งที่เด็กมันแย่อะพี่ หนูไปที่อื่นไม่ไหวแล้ว มันไปมาหลายที่แล้วด้วย
เอาไงเขาลงมาไหมอุ้ม
ตกลงพี่จะไม่มารับใช่ไหมตกลงหมอที่นี่จะไม่รับใช่ไหมหนูจะได้ไปที่อื่น มันเสียเวลามากเลยอุตส่าห์มาพึ่งพี่ช่วยชีวิตลูกอ่ะอุตส่าห์มาพึ่งพยาบาลมาพึ่งหมอที่นี่ให้ช่วยชีวิตลูกแต่เขาไม่ลงมาเว้ย
เอาเร็วเร็วเร็วเขาจะลงมาไม่ลงมา
ตกลงไม่ลงมาใช่ไหมพี่ตกลงหมอที่นี่ไม่ช่วยใช่ไหม ฮัลโหล
เอาเร็วๆ
แต่สาย
เขาจะลงมาหรือไม่ลงฮะ
ติดสาย ฮัลโหล
เอาเร็วๆเขาจะลงมาหรือไม่ลงฮะ
แต่สาย ติดสาย
ติดสาย
เฮ้ยคุยกับหมอแต่หมอติดสายเว้ยโรงพยาบาลโคตรเฮงซวยเลย โรงพยาบาลโคตรไม่รับผิดชอบเหี้ยอะไรชีวิตคนเลยอะ ไปที่อื่น
ไม่เป็นไร ไม่ถ้าเราเป็นไรเดี๋ยวเราจะฟ้องไป
ถ้าเกิดว่าลูกเป็นอะไรกูจะฟ้องให้หมดเลย
ฟ้องแน่
มึงจำแล้วกูฟ้องเลยแม่งโรงพยาบาลเนี้ยเหี้ยแม่ง ใครได้ดูอยู่แชร์ด้วยนะแชร์อุ้มด้วยนะนี่2 ชั่วโมงแล้วใครดูอยู่แชร์ด้วยนะ
เอายังไงเขาจะลงมาไหมอุ้ม
เอาไปที่อื่นเลยตกลงหมอที่นี่ไม่ลงมารักษาใช่ไหม พี่ไม่ต้องรอประสานงานอะไรแล้วเฮ้ย
ไม่ลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปค่อยไปประสาน
เฮ้ยเด็กมันจะตายอ่ะมึงไม่ต้องปรึกษาเหี้ยอะไรกันดีกว่า
ไปเถอะมันไม่ลงมาแล้วไปเถอะ
ไป โรงพยาบาลอะไรอ่ะ
ไม่รู้แถวนี้มีที่ไหนอ่ะ คุณทำได้ยังไง
นี่ไลฟ์สดเลยจ้ะ
เนี่ย
นี่อุ้มไลฟ์สดแล้ว
คุณทำได้ยังไงคุณจะไล่ให้ผมออกกับลูกออกไปอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้ก็2 ชั่วโมง
คุณจะไล่ผมออกไปอีกแล้วเหรอ
อันนี้มาอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะก็ไม่รับนะคะ
เขาก็ไม่รับเหมือนกันโรงพยาบาลไทยศิครินทร์ เขาก็ไม่รับเขาจะไล่ผมไปอีกแล้วเนี่ย แล้วจะให้ผมไปอยู่ที่ไหนล่ะตอนเนี้ย ให้ผมไปที่ไหนครับ
ได้แล้วค่ะไม่รับเหมือนกันค่ะ ได้แล้วค่ะอยู่โรงพยาบาลศรีครินทร์ค่ะแต่ว่า
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงคุณดูแลลูกผมหน่อยได้ไหม
เขาไม่รับอีกแล้วค่ะแล้วก็
ให้เขาแข็งแรงพอที่จะออกไปได้ไหม
น้อง คือน้องไม่ไหวแล้วคือเราเดินทางต่อไม่ไหวแล้วเพราะน้องไม่ไหวแล้วค่ะ
โทรไปแพทย์โทรอุ้มโทรไปที่แพทย์แล้วถามเขาดูเลย ไม่จะได้เขาถามดูว่า
โอเคเดี๋ยวอุ้มรับสายออยก่อนอันนี้นะคะโรงพยาบาลอันนี้คือแบบยืนยันคุยกับหมอเลยนะเนี่ยอันนี้คุยกับหมอเลยนะ
คุยกับเขาบอกว่า
อันนี้ก็ไม่รับอีกแล้วนะ
เขาไม่รับ